คุณเคยรู้สึกไหมว่า รายได้จากงานประจำอย่างเดียวไม่พอใช้ บางครั้งทำงานหนักแทบแย่แต่เงินก็ยังไม่พอเก็บ จริงๆ แล้ว การสร้างรายได้เสริม ไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเสมอไป เพราะสิ่งที่มีค่ามากกว่าทุนก็คือทักษะและเวลาของคุณเอง หลายคนคิดว่าการจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ แต่ความจริงคือคุณสามารถเริ่มต้นจากศูนย์ได้เลย เพียงแค่ใช้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วมาเปลี่ยนเป็นรายได้ และนี่คือโอกาสที่จะทำให้คุณไม่ต้องรอความพร้อมอีกต่อไป วันนี้ผมจะพาคุณไปดูไอเดียเพิ่มรายได้ แบบไม่ต้องลงทุน ไอเดียที่ใครก็เริ่มทำได้ และคุณเองก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย การมีรายได้จากหลายช่องทางไม่ใช่เพียงแนวคิดหรูหราของคนที่มีเวลามาก แต่เป็นสิ่งที่คนทั่วไปสามารถทำได้จริง และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน การพึ่งพารายได้เพียงทางเดียว เหมือนการวางอนาคตไว้บนขาตั้งอันเดียว หากวันหนึ่งงานหลักสะดุดรายได้หายไปทั้งหมด ชีวิตก็พร้อมจะสั่นคลอนได้ทันที แต่เมื่อคุณเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองมีช่องทางอื่น ๆ เข้ามาเสริม รายได้จะไม่ใช่แค่เงินก้อนเดียวที่ไหลมาแล้วหยุดอยู่ตรงนั้น แต่จะกลายเป็นหลายสายน้ำที่ไหลเข้ามารวมกัน ทำให้คุณมั่นใจได้ว่า ต่อให้มีสายใดสายหนึ่งลดลง สายอื่นก็ยังคอยหล่อเลี้ยงคุณอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญคือการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องซับซ้อน คุณไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำ หรือเสี่ยงลงทุนเงินก้อนใหญ่ แต่ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็ก ๆ ที่คุณถนัดและชอบจริง ๆ หากคุณมีทักษะการเขียน คุณอาจลองเขียนบทความหรือคอนเทนต์ออนไลน์ หากคุณชอบสอนหนังสือ คุณอาจเปิดคลาสสอนออนไลน์เล็ก ๆ ในเวลาว่าง หรือถ้าคุณมีงานอดิเรกอย่างการถ่ายภาพ คุณสามารถขายภาพถ่ายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ รายได้เหล่านี้อาจดูไม่มากในตอนแรก แต่เมื่อทำต่อเนื่อง พัฒนา และต่อยอดไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นอีกช่องทางที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่หลายคนมักติดอยู่ คือความคิดว่า ฉันไม่มีเวลาหรือฉันยังไม่พร้อม แต่ในความเป็นจริงการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากเสมอไป หากคุณจัดการเวลาอย่างมีคุณภาพ ชั่วโมง2ชั่วโมงต่อวันก็เพียงพอแล้ว ความพร้อมไม่ใช่สิ่งที่รอจนกว่าจะมาถึง แต่คือการลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงในตอนนี้ การเปลี่ยนความคิดจากการเป็นผู้รอคอยโอกาส มาเป็นผู้สร้างโอกาสเอง จะทำให้คุณเห็นว่าความเป็นไปได้มีอยู่รอบตัว การเลือกทำแบบไหนถึงจะเหมาะกับตัวเอง ต้องอาศัยการสำรวจตนเองว่าคุณมีทักษะ ความชอบ และทรัพยากรอะไรอยู่ในมือ หากคุณถนัดการสื่อสาร คุณอาจเหมาะกับงานด้านการตลาดออนไลน์ หรือการรีวิวสินค้า หากคุณชอบงานเบื้องหลัง คุณอาจไปทางงานกราฟิกหรือตัดต่อวิดีโอ และหากคุณมีเงินทุนบ้าง คุณอาจเริ่มลงทุนเล็กๆ ในกองทุนหรือตลาดหุ้น ความเหมาะสมไม่ได้มาจากการดูว่าใครทำแล้วรวย แต่มาจากการหาสิ่งที่คุณทำได้ต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกฝืน เมื่อคุณทำสิ่งนั้นด้วยความถนัดและสนุกไปกับมัน ช่องทางรายได้ก็จะค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง การสร้างรายได้หลายช่องทางยังทำให้คุณมีอิสระทางความคิดมากขึ้น คุณจะไม่ต้องรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตขึ้นอยู่กับเจ้านายหรือเงินเดือนก้อนเดียว คุณจะกล้าลองสิ่งใหม่ เพราะรู้ว่าคุณไม่ได้มีเส้นทางเดียวคอยพยุงอยู่ อิสรภาพทางการเงิน ไม่ได้มาจากการมีรายได้มหาศาลเพียงทางเดียว แต่มาจากการมีรายได้หลายทางที่หล่อเลี้ยงกันและกัน จนคุณไม่รู้สึกกดดันหากเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งชะลอตัวลง ลองนึกภาพว่ามีคนหนึ่งทำงานประจำที่ให้เงินเดือนปานกลาง เขาตัดสินใจใช้เวลาหลังเลิกงานเขียนบทความออนไลน์ให้เว็บไซต์ต่างๆ ทำควบคู่ไปกับการเปิดร้านเล็กๆออนไลน์ขายเสื้อผ้า และยังเลือกลงทุนเล็กๆ ในกองทุนรวม เมื่อเวลาผ่านไป รายได้จากงานเขียนกลายเป็นเงินเสริมที่แน่นอนทุกเดือน ร้านค้าออนไลน์ก็ค่อยๆ มีลูกค้าประจำ และเริ่มทำยอดขายได้มากขึ้น ขณะที่กองทุนก็งอกเงยขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน รายได้เสริมของเขามีค่าเทียบเท่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนประจำ และค่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่เขารู้สึกว่าชีวิตไม่ได้พึ่งพาเพียงช่องทางเดียวอีกต่อไป สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าใครก็ตามที่เปิดใจลงมือทำ มีความตั้งใจพัฒนา และไม่รอความพร้อมที่ไม่มีวันมาถึง ก็สามารถสร้างรายได้หลายช่องทางได้เช่นกัน การก้าวออกจากความคิดเดิมๆที่ผูกติดอยู่กับงานหลักเพียงงานเดียว คือการเปลี่ยนอนาคตของตัวเองอย่างแท้จริง และคุณสามารถเริ่มได้ทันทีจากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ในมือคุณอยู่แล้ว เทคนิคการเพิ่มรายได้ที่หนึ่งจากการทำงานฟรีแลนซ์ตามทักษะคำว่าฟรีแลนซ์หมายถึงรูปแบบการทำงานที่คุณไม่ต้องผูกมัดตัวเองกับนายจ้างเพียงคนเดียว ไม่จำเป็นต้องเข้าทำงานเวลาเดิมทุกวัน ไม่ต้องอยู่ในออฟฟิศ แต่ใช้ทักษะหรือความเชี่ยวชาญของคุณเพื่อทำงานให้กับลูกค้าหลายคนตามที่ตกลงกันไว้ งานลักษณะนี้ให้เสรีภาพและความยืดหยุ่นสูง คุณสามารถเลือกว่าจะทำงานที่ไหน เวลาใด และเลือกงานที่ตรงกับความสามารถของคุณมากที่สุด นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากหันมาเป็นฟรีแลนซ์ เพราะมันเปิดโอกาสให้คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตมากขึ้น และยังสามารถสร้างรายได้ที่หลากหลายกว่าการทำงานประจำเพียงอย่างเดียว การจะเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลก แต่ขึ้นอยู่กับการมองเห็นคุณค่าของทักษะที่คุณมีอยู่ และกล้าที่จะนำมันออกมาใช้ หลายคนคิดว่าตัวเองไม่มีอะไรพิเศษ ทั้งที่จริงแล้ว ความรู้หรือทักษะเล็กๆ ที่คุณมี อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องการมาก ถ้าคุณเขียนได้ดี คุณสามารถเขียนบทความ ทำคอนเทนต์ หรือแปลภาษา ถ้าคุณมีทักษะด้านออกแบบ คุณสามารถทำงานกราฟิกออกแบบโลโก้ หรือทำสื่อออนไลน์ ถ้าคุณถนัดการจัดการข้อมูล คุณก็สามารถเป็นผู้ช่วยเสมือน คอยดูแลตารางงานหรือระบบหลังบ้านให้กับผู้ว่าจ้างได้ ทักษะที่คุณมองว่าธรรมดาอาจเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาลในสายตาของคนอื่น สิ่งสำคัญคือการรู้จักดึงทักษะของตัวเองออกมาให้คนอื่นมองเห็น ลองทบทวนดูว่าในแต่ละวันคุณทำอะไรได้ดี สิ่งไหนที่คนรอบตัวมักขอให้คุณช่วยบ่อยๆ หรือสิ่งที่คุณทำแล้วสนุก และไม่รู้สึกเหนื่อยแม้ใช้เวลามาก นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของทักษะที่คุณสามารถเปลี่ยนเป็นงานได้ เมื่อรู้แล้ว ให้ลองจัดทำผลงานตัวอย่าง หรือพอร์ตเล็กๆ เพื่อแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าคุณทำอะไรได้ และทำได้ดีแค่ไหน โลกของการเป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้วัดจากวุฒิการศึกษา แต่ลูกค้าสนใจสิ่งที่คุณทำได้จริง และผลงานที่คุณแสดงให้เห็นมากกว่า ปัจจุบันการหาโอกาสงานฟรีแลนซ์ทำได้ง่ายกว่าที่เคย คุณสามารถใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่รวมงานฟรีแลนซ์ไว้มากมาย หรือใช้โซเชียลมีเดียเพื่อแสดงทักษะและเปิดรับงานโดยตรง เทคโนโลยีทำให้ระยะทางไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป คุณอาจนั่งอยู่บ้านแต่ทำงานให้กับลูกค้าอีกซีกโลกได้ สิ่งที่น่าตื่นเต้นของการเป็นฟรีแลนซ์ไม่ใช่เพียงเรื่องรายได้ แต่คือการได้พิสูจน์ศักยภาพของตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้ว่าทักษะเล็กๆ ที่เคยคิดว่าไม่มีค่า สามารถสร้างรายได้จริงและทำให้คุณ ภาคภูมิใจในตัวเอง ทุกครั้งที่ปิดงานและได้รับค่าตอบแทน คุณจะเห็นชัดว่าความสามารถของคุณมีคุณค่าต่อคนอื่นมากเพียงใด และสิ่งนี้เองจะกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณพัฒนาตัวเองต่อไป เมื่อคุณมีผลงานมากขึ้น คุณก็จะมีทางเลือกมากขึ้น มีลูกค้าที่หลากหลายและสร้างรายได้หลายทาง โดยใช้เพียงทักษะที่คุณมีอยู่แล้ว ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ถนัดออกแบบภาพ แต่เคยใช้โปรแกรมออกแบบแค่ทำงานส่งอาจารย์ หรือทำสไลด์ในที่ทำงาน เขาตัดสินใจลองลงผลงานตัวเองบนแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ เริ่มจากงานเล็กๆ อย่างการทำแบนเนอร์ออนไลน์ให้ร้านค้า เมื่อทำสำเร็จและได้รีวิวดี ลูกค้าก็เริ่มติดต่อเข้ามามากขึ้น งานที่เคยมองว่าเป็นเพียงงานอดิเรก กลายเป็นรายได้เสริมที่มั่นคง และยังทำให้เขามั่นใจมากขึ้นว่าสิ่งที่ตัวเองถนัดนั้นมีมูลค่าจริง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะมีทักษะด้านใด มันมีโอกาสรออยู่เสมอ เพียงคุณกล้าที่จะเริ่ม เริ่มจากงานเล็กๆ ค่อยๆ สร้างพอร์ตและชื่อเสียง ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่รายได้ แต่คือการตระหนักว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คิด และคุณสามารถสร้างเส้นทางชีวิตที่เป็นอิสระได้ด้วยมือของคุณเอง เทคนิคที่ 2 คือการสร้างรายได้จาก YouTube TikTok หรือ Facebook Page การทำเงินจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไปอีกต่อไป ทุกวันนี้ผู้คนใช้เวลาอยู่บนสื่อออนไลน์มากกว่าช่องทางอื่น และนั่นคือโอกาสสำหรับใครก็ตามที่กล้าเริ่มต้น คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังหรือมีทีมงานใหญ่โต เพราะผู้ชมในยุคนี้ให้ความสนใจกับความจริงใจ เนื้อหาที่มีประโยชน์ และความคิดสร้างสรรค์มากกว่าสิ่งหรูหรา หากคุณเลือก YouTube รายได้มักเกิดจากการทำวิดีโอที่มีคุณค่าในระยะยาว เพราะ YouTube เน้นคอนเทนต์ที่คนสามารถค้นหาและกลับมาดูซ้ำได้ ไม่ว่าจะเป็นการสอนทักษะ การเล่าประสบการณ์ การรีวิว หรือการสร้างความบันเทิง หากคุณจริงจังและสม่ำเสมอ มันอาจกลายเป็นแหล่งรายได้ มั่นคงระยะยาว ขณะที่ TikTok โดดเด่นในความรวดเร็ว และการเข้าถึงผู้คนจำนวนมากในเวลาอันสั้น คลิปที่สั้นกระชับและชวนติดตามคือหัวใจของมัน หากคุณถนัดการเล่าเรื่องสั้นๆ ที่สนุกมีพลัง และแชร์ง่าย TikTok จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สุด การเติบโตใน TikTok มักเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด และสามารถต่อยอดไปสู่การขายสินค้า การโฆษณา หรือการสร้างแบรนด์ได้จริง ส่วน Facebook Page คือการสร้างชุมชนของคนที่สนใจเรื่องเดียวกัน คุณสามารถใช้เพจเป็นศูนย์กลางในการสื่อสารกับผู้ติดตามแชร์ความรู้หรือทำไลฟ์สดเพื่อสร้างความใกล้ชิด รายได้อาจมาจากค่าโฆษณาที่ระบบจ่ายรวมถึงการขายสินค้า และบริการโดยตรง เมื่อเพจของคุณแข็งแรงขึ้นมันจะกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่ต่อเนื่อง หลายคนสงสัยว่าต้องทำทั้ง 3 อย่างพร้อมกันหรือไม่ ความจริงคือไม่จำเป็น ถ้าคุณเริ่มจากสิ่งเดียวแล้วทำได้ดี ค่อยขยายไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้ ถ้าชอบเล่าเรื่องยาวและอยากสร้างคลังวิดีโอ YouTube คือคำตอบ ถ้าชอบความเร็ว สนุก และการทำคอนเทนต์สั้น TikTok จะตอบโจทย์ ถ้าอยากสร้างฐานผู้ติดตามที่มั่นคงและต่อยอดเป็นธุรกิจ Facebook Page ควรเป็นตัวเลือกแรก สิ่งสำคัญที่สุดคือการเริ่มลงมือจริงและพัฒนาต่อเนื่อง อย่ารอความสมบูรณ์แบบเพราะโลกออนไลน์ไม่เคยหยุดเดิน ทุกวันที่คุณยังไม่เริ่มโอกาสก็ไหลไปหาคนอื่น ลองนึกภาพว่ามีใครบางคนเริ่มทำ YouTube อัปโหลดคลิปสอนเล็กๆ สัปดาห์ละ2ครั้ง ตอนแรกแทบไม่มีคนดู แต่เมื่อผ่านไปไม่กี่เดือนคลิปถูกค้นเจอและแชร์ต่อ ยอดผู้ติดตามค่อยๆ เพิ่มขึ้น จนวันหนึ่งเขาเปิดสร้างรายได้จากโฆษณาได้จริง ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีแบรนด์ติดต่อให้รีวิวสินค้าเป็นค่าตอบแทน สิ่งที่เคยเป็นแค่งานอดิเรก กลับกลายเป็นรายได้ใหม่ที่มั่นคง นี่คือสิ่งที่เป็นไปได้จริงสำหรับทุกคนที่กล้าจะเริ่มต้น และถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ วันหนึ่งคุณอาจได้แต่เสียดายว่า ถ้าตอนนั้นฉันเริ่มลงมือ ป่านนี้ก็คงไปได้ไกลแล้ว เทคนิคที่ 3 คือการสร้างรายได้ จากการเป็นโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ รายได้นี้เกิดจากความเชื่อมโยงระหว่างผู้สร้างคอนเทนต์กับกลุ่มผู้ติดตาม เมื่อมีผู้ติดตามจำนวนมาก และเกิดความไว้วางใจในสิ่งที่คุณพูดหรือแนะนำ แบรนด์ต่างๆ ก็จะมองเห็นคุณค่า และพร้อมจ่ายเงินเพื่อให้คุณช่วยโปรโมทสินค้าและบริการของพวกเขา รายได้ของอินฟลูเอนเซอร์จึงสามารถสูงและมาได้รวดเร็ว เพราะพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคนี้เปลี่ยนไป คนจำนวนมากไม่ได้ตัดสินใจซื้อสินค้าจากโฆษณาแบบเดิมอีกต่อไป แต่กลับเชื่อคำแนะนำจากคนที่พวกเขาติดตามในโซเชียลมีเดียมากกว่า ผู้ติดตามมองว่าอินฟลูเอนเซอร์คือคนที่เข้าถึงง่าย มีความใกล้ชิด และเป็นเหมือนเพื่อนที่แนะนำสิ่งดีให้ ดังนั้นการสร้างความน่าเชื่อถือจึงเป็นหัวใจสำคัญ เมื่อคอนเทนต์มีประโยชน์ตรงไปตรงมาและมีเอกลักษณ์ ผู้ติดตามจะเชื่อใจและติดตามต่อเนื่อง ส่งผลให้ฐานผู้ติดตามโตขึ้นเรื่อยๆ และนี่เองที่ทำให้แบรนด์เห็นคุณค่าของคุณ การเลือกแนวทางก็สำคัญมาก ถ้าคุณเลือกทำคอนเทนต์ที่เข้ากับความต้องการของตลาดสูง อย่างเช่น ไลฟ์สไตล์ รีวิวอาหาร แฟชั่น หรือประสบการณ์ยอดนิยม คุณจะดึงดูดผู้ชมได้รวดเร็ว และแบรนด์ก็จะเข้ามาหาคุณไวขึ้น ในอีกด้านหนึ่ง หากเลือกทำคอนเทนต์เชิงความรู้ อย่างการเงิน การพัฒนาตนเอง หรือทักษะเฉพาะทาง แม้จะเติบโตช้ากว่าแต่คุณจะได้ความน่าเชื่อถือที่สูงกว่า และมีโอกาสทำงานกับแบรนด์ใหญ่ที่พร้อมจ่ายค่าตอบแทนสูง ผลลัพธ์จึงชัดเจน เมื่อคุณสร้างคอนเทนต์ที่ตรงกับความสนใจของตลาด คุณจะดึงดูดผู้ติดตามได้เร็ว เมื่อผู้ติดตามมากขึ้น แบรนด์ก็จะเข้ามาหา เมื่อแบรนด์เข้ามา รายได้จากการรีวิวหรือโปรโมทสินค้าก็จะตามมา และเมื่อคุณได้ทำงานกับแบรนด์ใหญ่ คุณก็จะได้ทั้งรายได้และภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือยิ่งกว่าเดิม อีกพลังสำคัญคือการแชร์ หากคอนเทนต์ของคุณน่าสนใจและมีคุณภาพ มันก็จะถูกแชร์ออกไปเรื่อยๆ คุณจึงเข้าถึงคนใหม่ๆ ได้เร็วขึ้น ผู้ติดตามใหม่ก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และช่องหรือเพจของคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดด แต่การได้เงินเยอะและไวไม่ได้เกิดจากการเร่งรีบเพียงอย่างเดียว มันเกิดจากการสร้างตัวตนที่จริงใจและเป็นเอกลักษณ์ หากพยายามเลียนแบบคนอื่นโดยไม่ชัดเจนในตัวเอง ผู้ติดตามจะไม่ผูกพันและไม่เกิดความเชื่อใจ แต่ถ้าคุณสม่ำเสมอและแสดงตัวตนอย่างแท้จริง คนจะติดตามคุณเพราะตัวคุณเอง และนี่แหละคือเหตุผลที่แบรนด์ยอมจ่ายค่าตอบแทนให้สูง ลองนึกภาพคนที่เริ่มทำคลิปรีวิวอาหารเล็กๆ เขาอัปโหลดสม่ำเสมอพูดจาเป็นกันเองและสนุกสนาน ไม่กี่เดือนยอดผู้ติดตามก็พุ่งเป็นหลักหมื่น จนร้านอาหารและแอปสั่งอาหารเริ่มติดต่อเข้ามาให้รีวิว ผู้ติดตามเชื่อว่าคำแนะนำของเขาจริงใจและน่าเชื่อถือ รายได้จึงตามมา ทั้งจากงานรีวิวและการร่วมงานกับแบรนด์ใหญ่ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่มันคือผลลัพธ์จากเหตุและผลที่เชื่อมโยงกัน คุณสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ คุณจะได้ผู้ติดตาม เมื่อผู้ติดตามมากขึ้น แบรนด์ก็จะเข้ามา เมื่อแบรนด์เข้ามา คุณก็จะได้รายได้ และเมื่อรายได้เกิดขึ้น คุณก็จะมีแรงและทรัพยากรสร้างคอนเทนต์ให้ดียิ่งขึ้น นี่คือวงจรที่หมุนต่อเนื่องและผลักดันคุณไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ถ้าคุณอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงกับตัวเอง อย่ารอช้า เพราะทุกวันที่คุณยังไม่ได้เริ่ม คือวันที่คนอื่นกำลังสร้างฐานผู้ติดตาม และเดินไปข้างหน้าแทนคุณ เทคนิคที่ 4 คือการเป็น Affiliate หรือการโปรโมทสินค้าแล้วรับค่าคอมมิชชั่น คุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง แต่คุณคือคนที่เชื่อมผู้ขายกับผู้ซื้อเข้าด้วยกัน หน้าที่หลักคือการโปรโมทสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์ เมื่อมีคนซื้อผ่านลิงก์ที่คุณแนะนำ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการขายนั้นทันที เสน่ห์ของงานนี้อยู่ที่ความยืดหยุ่น คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดการเรื่องการส่งของ ไม่ต้องรับผิดชอบบริการหลังการขาย สิ่งเดียวที่คุณต้องโฟกัสคือการสื่อสาร และการสร้างคอนเทนต์ให้น่าสนใจ จุดเริ่มต้นของการเป็น Affiliate คือการเข้าใจตลาด คุณต้องรู้ว่าผู้คนกำลังมองหาสินค้าอะไร กำลังมีปัญหาแบบไหน และอยากได้ทางออกอะไร ถ้าคุณเลือกสินค้าที่ตรงกับความต้องการจริง การขายก็จะเกิดขึ้นง่าย แต่ถ้าเลือกสินค้าที่ไม่มีใครอยากได้ ต่อให้คอนเทนต์ดีแค่ไหน ยอดขายก็แทบไม่เกิดขึ้นเลย เมื่อเลือกสินค้าได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเลือกโปรแกรม Affiliate ที่น่าเชื่อถือ ต้องมีระบบติดตามที่ชัดเจน และจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่เหมาะสม ซึ่งปัจจุบันมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณสมัคร ทั้ง Shopee Lazada Amazon หรือแม้แต่เว็บไซต์ที่ขายคอร์สเฉพาะด้าน คุณควรเลือกแพลตฟอร์มที่มีสินค้าหลากหลาย และสอดคล้องกับความสนใจของคุณเอง เพราะเมื่อคุณสนใจในสิ่งนั้นอยู่แล้ว คุณจะเล่าเรื่องได้เป็นธรรมชาติ และทำต่อเนื่องได้โดยไม่ฝืน จากนั้นคุณต้องสร้างช่องทางโปรโมท บางคนถนัดเขียนก็ทำบล็อก บางคนถนัดวิดีโอก็ใช้ YouTube บางคนชอบสร้างชุมชนก็ใช้ Facebook Page ไม่สำคัญว่าคุณจะเลือกช่องทางไหน สิ่งสำคัญคือการเลือกแพลตฟอร์มที่คุณถนัดที่สุด คอนเทนต์ที่ดีคือหัวใจของงานนี้ มันไม่ใช่แค่การโพสต์ลิงก์ขายตรงๆ แต่คือการเล่าเรื่องราว การให้ข้อมูล และการทำให้คนเห็นว่าสินค้านี้แก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ผู้คนไม่ได้อยากถูกขายของ พวกเขาอยากได้ทางออกที่ใช้งานได้จริง ดังนั้นถ้าคุณเล่าได้ว่าชีวิตของเขาจะดีขึ้นอย่างไร เมื่อใช้สินค้านี้ การซื้อก็จะเกิดขึ้นเอง ความจริงใจและประสบการณ์ตรง คือสิ่งที่ทำให้คนเชื่อใจ และพร้อมจะกดลิงก์ที่คุณแนะนำ ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นตามลำดับ เริ่มจากเลือกสินค้าที่ตรงกับตลาด สร้างช่องทางโปรโมทที่ถนัด ผลิตคอนเทนต์คุณภาพออกมาอย่างสม่ำเสมอ ผู้คนจะเริ่มเข้ามาติดตาม และเมื่อเห็นว่าสินค้าแก้ปัญหาได้จริง การซื้อก็จะเกิดขึ้น ทุกครั้งที่มีการซื้อ คุณก็ได้รับค่าคอมมิชชั่น ยิ่งคุณทำมากขึ้น ผลงานก็สะสมมากขึ้น และถ้าคอนเทนต์ของคุณอยู่บนแพลตฟอร์มที่ค้นหาได้ง่าย อย่าง YouTube หรือบล็อก รายได้ของคุณก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆ แม้บางช่วง คุณจะไม่ได้ทำงานก็ตาม ลองนึกถึงคนที่สนใจเรื่องสุขภาพและออกกำลังกาย เขาสมัครโปรแกรม Affiliate กับร้านค้าออนไลน์ ที่ขายอุปกรณ์ฟิตเนสและอาหารเสริม จากนั้นเริ่มทำวิดีโอสั้นๆ แชร์วิธีออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน พร้อมแนะนำอุปกรณ์ที่เขาใช้จริง แล้วใส่ลิงก์ Affiliate ไว้ในคำอธิบาย ผู้ชมดูแล้วเห็นว่าอุปกรณ์นี้ใช้ได้ผล สะดวกและคุ้มค่า หลายคนก็ตัดสินใจซื้อผ่านลิงก์ ผลคือเขาได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อ เมื่อคอนเทนต์ถูกทำต่อเนื่อง ยอดขายก็โตขึ้น รายได้จาก Affiliate ก็กลายเป็นรายได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้าเองเลย ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า การเป็น Affiliate ไม่ได้ซับซ้อน แต่ต้องทำอย่างมีลำดับ เลือกสินค้าที่ตรงตลาด เลือกแพลตฟอร์มที่ถนัด สร้างคอนเทนต์ที่จริงใจและน่าเชื่อถือ และเผยแพร่ต่อเนื่อง ผลลัพธ์สุดท้ายคือรายได้จากค่าคอมมิชชั่น ที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้นจนมั่นคง และอาจกลายเป็นแหล่งรายได้ระยะยาว ที่ช่วยสร้างอิสระทางการเงินให้กับคุณ เทคนิคที่ 5 การสร้างคอร์สออนไลน์และขายบนแพลตฟอร์ม การสร้างคอร์สออนไลน์ คือโอกาสในการเปลี่ยนความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ของคุณ ให้กลายเป็นรายได้ที่ต่อเนื่องและขยายได้ไม่จำกัด จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ไม่ได้อยู่ที่การมีเครื่องมือแพง หรือซอฟต์แวร์ราคาแพง แต่เริ่มจากสิ่งที่อยู่ในใจ คุณต้องถามตัวเองก่อนว่า มีความรู้อะไรที่สามารถช่วยคนอื่นได้จริง และสิ่งที่คุณถนัดนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นบทเรียนที่เข้าใจง่ายได้หรือไม่ ความรู้ที่คุณมีนี่แหละ คือทุนที่มีค่าที่สุด เมื่อสิ่งที่อยู่ในใจเริ่มก่อตัวเป็นความคิด คุณต้องแปลงความถนัดหรือความรู้เฉพาะทาง ให้ออกมาในรูปแบบที่คนเข้าถึงได้ง่าย อาจเป็นคอร์สสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้เริ่มต้น คอร์สแต่งรูปด้วยมือถือ คอร์สทำอาหารสุขภาพ หรือคอร์สสอนจัดการการเงินเบื้องต้น สิ่งสำคัญคือความคิดนั้นต้องเจาะจงไปที่ปัญหาจริงของผู้เรียน เพราะไม่มีใครอยากซื้อคอร์สที่ข้อมูลกระจัดกระจายหรือไม่ตอบโจทย์ การสร้างคอร์สที่ดึงดูดใจจึงต้องเริ่มจากการเข้าใจปัญหาของผู้เรียนก่อนเสมอ เมื่อความคิดชัดเจนขึ้น สิ่งต่อมาคือการตัดสินใจว่าจะทำคอร์สออกมาในรูปแบบไหน คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอุปกรณ์แพง เพราะปัจจุบันมีเครื่องมือฟรีมากมาย คุณอาจทำสไลด์ด้วย PowerPoint หรือ Google แล้วอัดเสียงบรรยาย ใช้โปรแกรมอัดหน้าจอฟรีทำวิดีโอสอน หรือถ่ายวิดีโอด้วยสมาร์ทโฟนก็เพียงพอแล้ว ผู้เรียนไม่ได้มองหาความหรูหราของการตัดต่อ แต่พวกเขามองหาความชัดเจนและประโยชน์จริงที่ได้รับจากคุณ ขั้นตอนถัดไป คือการลงมือทำ การอัดบทเรียนแรก การทำสไลด์ การแบ่งคอร์สออกเป็นบทๆ และการทดลองสอนจริง อย่าติดกับดักความสมบูรณ์แบบ เพราะการเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มี แล้ว ค่อยๆ ปรับปรุงทีหลัง จะทำให้คุณก้าวหน้าได้เร็วกว่า เมื่อคอร์สเสร็จสมบูรณ์ คุณสามารถนำไปขายบนแพลตฟอร์มที่เข้าถึงผู้เรียนจำนวนมาก หรือสร้างคอร์สขายเองผ่านเว็บไซต์ และระบบชำระเงิน การเลือกแพลตฟอร์มก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายของคุณ ถ้าสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้เริ่มต้น อาจเหมาะกับ Udemy ที่มีผู้เรียนทั่วโลก แต่ถ้าเจาะตลาดไทย การโปรโมทผ่าน Facebook หรือ YouTube อาจได้ผลมากกว่า สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การขายคอร์สออนไลน์ไม่ได้จบเพียงการสร้างเสร็จแล้วโพสต์ลง แต่ต้องตามมาด้วยการสร้างความน่าเชื่อถือ และการโปรโมทอย่างต่อเนื่อง คุณอาจทำวิดีโอสั้นแจกความรู้ฟรีบางส่วนบน YouTube แล้วเชิญชวนผู้สนใจให้เข้าไปเรียนต่อในคอร์สเต็ม คุณอาจเขียนโพสต์เล่าประสบการณ์ใน Facebook Page เพื่อแสดงว่าคอร์สของคุณแก้ปัญหาได้จริง ยิ่งคุณให้คุณค่าฟรีมากเท่าไหร่ ผู้คนก็จะยิ่งเชื่อมั่น และพร้อมลงทุนกับคอร์สของคุณมากขึ้น ตัวอย่างของคนดังที่ประสบความสำเร็จคือโทนี่ โรบิน เขาเริ่มจากการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ นำความรู้ด้านการพัฒนาตัวเองมาทำเป็นคอร์สออนไลน์ และสัมมนาดิจิทัล จนขายได้ทั่วโลก จากความรู้ในใจ สู่บทเรียนจริง สู่รายได้ระดับมหาศาล ลองจินตนาการอีกตัวอย่าง มีคนที่ถนัดการทำอาหารคลีน เขาอยากช่วยคนที่ไม่มีเวลาให้ได้กินอาหารสุขภาพง่ายๆที่บ้าน จึงออกแบบคอร์สสอนทำอาหารคลีน ใช้วัตถุดิบทั่วไป เขาอัดวิดีโอด้วยมือถือ แบ่งบทเรียนออกเป็นตอนๆ ทำสไลด์ประกอบให้ เข้าใจ แล้วนำคอร์สไปขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ พร้อมโปรโมทด้วยคลิปสั้นแจกสูตรฟรี เมื่อผู้ชมสนใจและอยากได้วิธีเต็มๆ พวกเขาก็ตัดสินใจซื้อคอร์ส ผลลัพธ์คือ ยอดขายคอร์สเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องลงทุนสูงตั้งแต่แรก ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า การสร้างคอร์สออนไลน์ และขายบนแพลตฟอร์ม คือเส้นทางที่ทุกคนทำได้จริง ไม่ต้องเริ่มจากเงินทุนมากมาย แต่ต้องเริ่มจากสิ่งที่อยู่ในใจ และความถนัดของตัวเอง แปลงความรู้นั้นเป็นความคิดที่ตอบโจทย์ชัดเจน ตัดสินใจเลือกวิธีสร้างคอร์สที่ทำได้ทันที และลงมือทำอย่างจริงจัง เมื่อทำซ้ำและโปรโมตต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ตามมา คือรายได้ที่ขยายได้เรื่อยๆ และความมั่นคงโดยคุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ถ้าคุณนำกลยุทธ์เคลียร์หนี้เร็วที่เราแชร์ในคลิปนี้ไปใช้ คุณจะเห็นว่าการปลดหนี้ไม่ใช่เรื่องยากหรือน่ากลัวอีกต่อไป คุณจะได้เรียนรู้วิธีจัดลำดับหนี้ให้เหมาะสม ทั้งการโฟกัสหนี้ก้อนเล็ก การลดดอกเบี้ย และการใช้เงินพิเศษอย่างมีประสิทธิภาพ กลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้คุณปลดหนี้ได้เร็วขึ้น ประหยัดดอกเบี้ย และควบคุมเงินของตัวเองได้มากขึ้น คุณจะเข้าใจว่าทุกก้าวเล็กๆ ที่ทำไปอย่างสม่ำเสมอ สามารถสร้างแรงจูงใจ และผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ คุณจะได้เห็นวิธีสร้างกระสุนทางการเงิน เพิ่มกำลังให้การจ่ายหนี้เร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะเรียนรู้วิธีเจรจาลดดอกเบี้ย หรือปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อให้ภาระน้อยลง และง่ายต่อการจัดการ คุณจะได้เทคนิคทางจิตวิทยา ที่ช่วยให้ไม่กลับไปเป็นหนี้ซ้ำ ทำให้การเงินของคุณมั่นคง และควบคุมได้ คุณจะเข้าใจวิธีวางแผนงบประมาณ การใช้เงินอย่างมีวินัย และวิธีสร้างแรงใจเล็กๆ ระหว่างทาง คุณจะมีเครื่องมือและวิธีคิด ที่ทำให้การปลดหนี้เป็นไปอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน และลดความเครียดจากหนี้ เมื่อใช้กลยุทธ์เหล่านี้ คุณจะเห็นทางออกจากหนี้เร็วขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น และสามารถเริ่มวางแผนสร้างความมั่งคั่งในอนาคตได้จริง